สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสนอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คหน้าตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือวันผู้ใหญ่โจ้เนินทรายไก่ชนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวททอต่อกุดน้ำใสพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือกรังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือโฟกัสแอสสันปาตองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับป้อมเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับดูได้สี่อาทิตย์ถ้าได้สนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับมวยรอบปูนเสือน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับเนื่องจากว่ายังตกค้างกันอยู่อีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับมวยรอบปูนเสือนะครับก็คือชาติพยัคฆ์กับพรพิทักษ์นะครับแต่ว่าทางด้านล่าสุดนะครับชาติสัปดาห์ที่ผ่านมาชาติพยัคฆ์นะครับไปยื่นหนังสือกับทางด้านกกทนะครับเพื่อเลื่อนการแข่งขันกับทางด้านพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์อีกหนึ่งนัดนะครับเนื่องจากว่า ชาติพยัคฆ์นะครับฝ่ายล่าสุด ชกกับทางด้านเพชรดีลานะครับโดนพิษศอกของเพชรดีลาเล่นงานนะครับยังรักษาอาการบาดเจ็บที่ดั้งไม่หายดีนะครับจึงขอเลื่อนการแข่งขันกับพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ในรอบปูนเสือไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับเท่ากับว่าสัปดาห์นี้นะครับจะไม่มีมวยรอบปูนเสือให้แฟนมวยได้ลุ้นกันนะครับน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับยังมีตกค้างกันอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับมวยรอบปูนเสือนั่นก็คือ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับกับพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ครับสัปดาห์นี้เป็นมวยไทยเจ็ดศูนย์ล้วนๆนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยกันนิดหน่อยด้วยนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือวันผู้ใหญ่โจ้เนินทรายไก่ชนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือ กุมารเวททอตอกุดน้ำใสนะครับหรือว่าวอคงพิเศษยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันผู้ใหญ่นี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวัยสิบเจ็ดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติวินัยนะครับมีผู้ใหญ่วินัยกุลเฉลียวนะครับล่าสุดนี้ก็ดำรงตำแหน่งสทเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็เป็นผู้จัดการของทางด้านฝ่ายแดงวันผู้ใหญ่นะครับวันผู้ใหญ่นี้เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางค้ำแทงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกรุนแรงนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนศักดิ์นาคาอบจนครพนมที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนโรเล็กวอปัญญาไวที่เวทีตะวันนานะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงแพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวทเป็นนักชกจากอุดรธานีวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ทอตกุดน้ำใสนะครับหรือว่าเทศบาลตำบลกุดน้ำใสนะครับที่จังหวัดขอนแก่นมีครูโบกุดน้ำใสนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีคุณวิทวินนะครับคงพิเศษนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับกุมารเวทที่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับชื่อมวยกระดูกมวยก็น่าจะดูได้เปรียบนะครับน่าจะมาก่อนนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้แก้วนาคาอบจนครพนมที่จังหวัดนครพนมนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรไปที่จังหวัดนครพนมนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกสี่เพชรป่าศักดิ์สสละชีพที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็แพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟเช่นเดียวกันนะครับดูว่าฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องการฟิตซ้อมการเตรียมตัวก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันผู้ใหญ่จะดูได้เปรียบเรื่อง สรีระส่วนสูงนะครับแต่ถ้าชื่อมวยดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะมาก่อนนะครับจะมาก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเวทพิกัดนี้นะครับดูว่าน้ำเงินนะครับจะชกอยู่เป็นประจำนะครับสามไฟล่าสุดมีชกหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับส่วนสามไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงวันผู้ใหญ่นะครับมีชกหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับแล้วก็กระโดดมาหนึ่งร้อยห้าปอนด์ล่าสุดดีก็กระโดดมาหนึ่งร้อยสิบปอนด์เลยนะครับก็ดูว่าเวทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นี่น่าจะเป็นเวทปล่อยๆมานะครับดูว่าเวทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์น่าจะเป็นธรรมชาติของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมากกว่านะครับ และที่สำคัญนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่มาโชว์ไว้ที่ช่องเจ็ดสีในไฟล่าสุดนะครับวันนั้นเอาชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับมีทางด้านเซียนเอกปัตตานีนะครับดูว่าให้การสนับสนุนนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์เดียนะครับก็ดูว่าบรรยากาศของทางด้านฝ่ายน้ำเงินถ้าไม่ชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับไม่เป็นสองรองใครนะครับมีทางด้านเซียนเอกปัตตานีให้การสนับสนุนอยู่นะครับคู่คีสูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวททตกุดน้ำใสนะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านวันผู้ใหญ่โจ้เนินสายไก่ชนนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่เปิดหัวนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวททตกุดน้ำใสครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่นี้เดิมทีจะชกเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนล่าสุดขยับมาเป็นคู่ที่สองแทนนะครับฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือกังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือชื่อเก่าพายเงินสิทธิ์สอนพิชัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกังปีน้อยนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับหลานชายแท้ๆนะครับของไอ้ศอกผีดิบนะครับเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยมวยไทยยิมนะครับน่าจะได้ ศอกจาก ทางด้านเมืองไทยนะครับที่น่าจะประสิทธิ์ประสาทวิชามาให้บ้างนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมล็อกรัดดีเหนียวแน่นบู๊ดุดันหมัดศอกรุนแรงนะครับแล้วก็อันตรายนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงกังปีน้อยนะครับมีแพ้คะแนนยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยนะครับที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนวังไผ่แบงค์ยูโรนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนเสือบุกบางหมัดของตันนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับในมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้ไปสองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิทธิชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังวัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมนะครับล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับฟอร์มสดเลยนะครับหกไฟหลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นด้วยนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะคะแนนต้นเพชรนายแพทย์วีรชนนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมพลคนสมุยหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สอง บี เอ็ม แฟเทคนะครับที่เวทีตะวันนานะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนสิริโชคนะครับสพงษ์อมรที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมพลคนสมุยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับแล้วก็ชกอยู่ในสายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าต่างศึกต่างสายนะครับเพราะทางด้านฝ่ายแดงนี่กังปีน้อยเดิมๆก็จะชกอยู่แถบศึกเพชรยินดีนะครับอยู่ที่เวทีรังสิตบ้างแล้วก็เวทีจิตเมืองนนท์นะครับอยู่แถบชกอยู่แถบ ศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้ก็ถือว่าน่าจะมาเยือนในศึกเกียรติเพชรนะครับซึ่งทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะชกอยู่ในสายศึกเกียรติเพชรเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วฟอร์มก็ดีดูดีกว่าด้วยนะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนกลางปีน้อย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับหรือว่าศิษย์สองพี่น้องศิษย์สามพี่น้องนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสตังทองชห้าพยัคฆ์นะครับหรือว่าเพชรหนองบัวพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำงามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับวัยยี่สิบสองปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรนะครับมีทางด้านเสียเติ้ลเกียรติพันธมิตรนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวนะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดขวางค้ำแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกรุนแรงนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำงามมีชนะคะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินที่เวทีตะวันนานะครับหลังจากนั้นก็ย้ำแค้นชนะคะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินที่เวทีราชดำเนินอีกครั้งนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสตังทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัยสิบเจ็ดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ปทุมธานีมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวไล่แขนล็อกรัดตีปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับฟอร์มสดเหมือนกันนะครับแปดไฟหลังสุดนี้สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่ามาเยือนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดิมทีจะชกอยู่แถบกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้มาเยือนทางด้านฝ่ายแดงซึ่งชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับ สามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสตังทองก็มีชนะคะแนนเพชรทองคำเด็ดเพชรสีทองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนซีต้าชอโชคอำนวยที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็ พลิกชนะคะแนนดาว จิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหมดสี่ยกนี้ สถานการณ์ดูเป็นรองนะครับแต่ว่ายกห้าออกมาต่อยหมัดได้อาการนะครับก็เลยพลิกมาชนะคะแนนดาวไปได้นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้ดูดีกว่านะครับเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าวันนี้มาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมที่จะชกอยู่แถบกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้มาเยือนนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะชกอยู่แถบเกียรติเพชรอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็เหมือนเป็นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็เวทพิกัดนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับน่าจะชกเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะเวทปล่อยๆมานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ยังชกได้อยู่นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินวันนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ก็ดูว่าน่าจะเป็นเวทปล่อยๆขึ้นมานะครับแรงปะทะน่าจะดูเป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับเวทเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับวันนี้น่าจะ เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านสตังทองชห้าชห้าพยัคฆ์ผู้มาเยือนไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือโฟกัสแอสสันปาตองนะครับหรือว่าโฟกัสสอรักชาติหรือว่าสิทธิทหารเอกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับป้อมเพชร พี เคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าป้อมเพชรสิทธิ์หนุ่มน้อย วี เค เขาใหญ่นะครับคนเดียวกันเลยนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับโฟกัสนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัยสิบเก้าปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิทหารเอกนะครับมีคุณพ่อนะครับทหารเอกชุมแพทัวร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้านเสี่ยแอสสันปาตองนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเจ้าของเสื้อเจ้าของเสื้อสามารถช่องเจ็ดสีนะครับ ล่าสุดเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงโฟกัสนะครับแล้วก็ชกที่ช่องเจ็ดสียังไม่แพ้ใครมาแปดไฟแล้วนะครับไฟนี้มาดูกันว่าจะทำเก็บชัยชนะเป็นไฟที่เก้าต่อเนื่องได้สำเร็จหรือเปล่านะครับเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านฝ่ายแดงโฟกัสนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งซ้ายแรงไล่แขนแทงหลักเหลี่ยมดีเชิงชกฉลาดดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกรุนแรงร่างกายดีนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงโฟกัสนะครับมีชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนคมเพชรโชติบางแสนนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็ไปย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนเพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับในศึกมวยมันสนามเมืองสัญจรอุทัยธานีนะครับวันนั้นทางด้านเพชรโฟกัสนี่ต่อยได้นับแปดในยกที่สี่นะครับสุดท้ายก็เอาชนะคะแนนย้ำแค้นทางด้านเพชรหกเก้าสุราษฎร์ไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเคยเบียดเอาชนะคะแนนเพชรหกเก้าสุราษฎร์ที่เวทีช่องเจ็ดสีมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับโฟกัสแอสสันปาตองก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับป้อมเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกนะครับสมชายเทศรุ่งเรืองเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานเลยปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปพักใหญ่ๆเช่นเดียวกันครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินป้อมเพชรนะครับมีชนะคะแนนธงน้อยลูกบ้านใหญ่ที่เวทีรังสิตนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนที่เวทีราชดำเนินเลยนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับฝ่ายนั้นน่าจะชกเดือนเมษายนปีหกสี่นะครับแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปเลยนะครับแต่ว่าได้มีการไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นพญาผึ้งนะครับสมชายลูกชิ้นพอลอนะครับ ไปชกที่เวทีภูธรนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ วันนั้นทางทีมงานต้นสังกัดเดิมนะครับก็น่าจะมีการนะครับมีกระแสดราม่าตามมานะครับเนื่องจากว่าทางด้านป้อมเพชรนี่แจ้งกับต้นสังกัดเดิมว่าจะขอเลิกมวยนะครับทางด้านต้นสังกัดเดิมก็คือหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับไปมีชื่อแอบชกขึ้นขึ้นชกที่เวทีภูธรที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทำให้ต้นสังกัดเดิมนะครับ ทำท่าจะไม่ยอมนะครับจึงมีกระแสดราม่าตามมาค่อนข้างจะหนาหูเลยครับเพราะว่า ไปขึ้นชกโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทางด้านป้อมเพชรก็เลยเปลี่ยนสีเสื้อมาเป็น พี เค แสนชัยนะครับแล้วก็มาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็มาชกที่เวทีช่องเจ็ดสีไฟแรกนะครับก็เอาชนะคะแนนยอดกฤษดาสสมหมายที่เวทีช่องเจ็ดสีมานะครับก็สามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ก็มีการหายไปจากเวทีเมืองกรุงก่อนที่จะมาชกกับยอดกฤษดาที่เวทีช่องเจ็ดสีล่าสุดนะครับก็หายไปเกือบเกือบสองปีเลยนะครับส่วนเวทีภูธรที่ไปเคลื่อนไหวไว้แล้วหนึ่งไฟนะครับก็ถือว่า หายหลังจากที่เคลื่อนไหวที่เวทีภูธรที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็เดือนมิถุนายนปีหกห้าเมื่อปีที่ผ่านมากลางปีที่ผ่านมานะครับก็เหลือเวทีไปจากช่วงนั้นก็มาต่อยที่ช่องเจ็ดสีกับยอดกฤษดาก็เท่ากับว่าเหลือเวทีเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนนะครับก็ถือว่าการเคลื่อนไหวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ดีๆผ่านเบอร์ใหญ่มาเยอะนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายนี่ดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับโฟกัสแอสสันปาตองชื่อมวยอาจจะมาที่หลังนะครับแต่สภาพร่างกายนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญชกที่ช่องเจ็ดสีนี่บรรยากาศจะดูดีเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าแปดไฟหลังสุดที่ชกไว้ที่ช่องเจ็ดสีนะครับชนะรวดทั้งแปดไฟเลยนะครับจนล่าสุดได้เสื้อสามารถไว้ที่ช่องเจ็ดสีไปครองได้แล้วนะครับ วันนี้ต้นๆอาจจะดูว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับกินทางด้านฝ่ายน้ำเงินลำบากนะครับป้อมเพชรนะครับเพราะว่า กระดูกชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับต้นๆดูกินลำบากนะครับแต่ปลายๆนะครับผมบอกว่าการยืนระยะของทางด้านฝ่ายแดงนะครับโฟกัสแอสสันปาตองน่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับเพราะว่าร่างกายดูดีกว่าชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับก็ถือว่าหน้าเสือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสียแขกนะครับก็น่าจะดันราคาสู้กันอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงนึงครับทางด้านฝ่ายแดงโฟกัสนี่ก็เคยไปเก็บตัวอยู่ที่ พี เค เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นคู่นี้ก็น่าจะชกกันแบบพี่แบบน้องนะครับแต่ว่าเกมกีฬานะครับบนเวทีก็ต้องสู้กันแบบเกมกีฬานะครับลงจากเวทีก็เป็นพี่น้องกันนะครับคู่นี้ผมดูการยืนระยะร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับโฟกัสแอสสันปาตองนะครับยืนระยะได้มั่นคงกว่าร่างกายดูดีกว่านะครับชกเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับน่าจะยืนระยะได้ดีกว่าปลายๆผมมองว่าน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างป้อมเพชร พี เคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโฟกัสแอสสันปาตองครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวททอต่อกุดน้ำใสนะครับดูว่าเวทพิกัดดูดีกว่านะครับหน้าเสือก็ดูดีกว่าด้วยครับส่วนคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับดูว่าฟอร์มสดกว่านะครับแล้วก็ชกเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับกลางปีน้อยน่าจะมาเยือนนะครับเพราะเดิมทีจะชกอยู่แถบศึกเพชรยินดีครับส่วนคู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับดูว่าเวทพิกัดนี้เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับและคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโฟกัสแอสสันปาตองนะครับดูว่าสภาพร่างกายดูดีกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ